สวัสดีค่ะ พอดีเมื่อคืนนะคะ Jeabza เนี่ยนอนดูข่าวใน YouTube เนาะเกี่ยวกับสแกมเมอร์ที่เข้ามาหลอกแม่ชีอ่ะนะคะแม่ชีที่อายุ หกสิบห้า ใช่ไหมคะ แล้วก็เสียเงินให้กับสแกมเมอร์ไปหลายรอบเลยนะคะ เป็นเงินนับแสนบาท Jeabza ก็เลยนั่งนึกว่าเออน่าจะมาคุยกับเพื่อนๆเนาะว่าเออไอ้สแกมเมอร์เนี่ยมันมีวิธีการหลอกลวงเอ่อคนไทยหรือว่าผู้หญิงในแถบเอเชียของเราในยังไงบ้าง เพราะว่า Jeabza เนี่ยก็เคยมีประสบการณ์กับพวกสแกมเมอร์นี่นะคะ คือถ้าเราไม่ไม่แชร์ออกไปให้คนอื่นรับรู้เนี่ย เราก็เก็บไว้คนเดียว คนอื่นก็จะไม่รู้เล่ห์เหลี่ยมของสแกมเมอร์นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนแชร์เรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์เนี่ยหลายครั้งนะคะ หลายครั้งหลายคลิปแล้วก็หลายคนนะคะ แต่ว่าแต่ละคนก็จะอาจจะมีความแตกต่างกันออกไปนะคะ ในส่วนตัวของแม่เจี๊ยบเนี่ยนะคะ ก็เคยโดนสแกมเมอร์ในยุคที่เริ่มเล่นเว็บเดทใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นก็เล่นแบบเซ่อๆซ่าๆเนาะไม่มีประสบการณ์แล้วก็ไม่เคยตามข่าวนะคะ คือนึกอยากเล่นก็เล่นเลย ปรากฏว่าก็ไปเจอนะคะ เจอคนคนหนึ่งนะคะในเว็บเดทนี่แหละ ก็โปรไฟล์ก็เหมือนในข่าวเลยก็คือมาแบบรูปหล่อเลยนะคะทำงานแบบดีเลยทำงานเอ่อเกี่ยวกับพวกเอ่อปิโตรเลียมนะคะทำงานน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเดินทางบ่อยๆนะคะเขาส่งรูปมาอุ้ยรูปก็หน้าตาดีเลยนะคะเอาก็คุยไปเราก็คุยไปนะคะนี่ปรากฏว่าคุยไปคุยมาวันหนึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยเขากำลังจะเดินทางไปเอ่อต่างประเทศไปดูงานอ่าเราก็โอเคอ่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะคุยเดี๋ยวคุยกันต่อตอนนี้จะไปจะไปต่างประเทศใช่ไหมก็คงไม่ได้คุยกันอะไรก็ว่าไปปรากฏว่าวันสองวันเขาก็ติดต่อมานะคะแล้วก็บอกว่าเนี่ยฉันมาเดินช้อปปิ้งอยู่นะแล้วฉันเนี่ยไปเจอของสวยๆงามๆหลายชิ้นเลยฉันก็เลยคิดถึงเธอฉันก็จะส่งของมาให้เธอนะฉันซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวฉันจะส่งของไปให้เธอเธอส่งที่อยู่มาให้ฉันหน่อยสิเราก็ตอนนั้นก็คือไม่รู้เท่าทันส่งที่อยู่ไปให้เขาเลยแต่ส่งที่อยู่ในที่ทำงานไม่ได้ส่งที่บ้านส่งที่ทำงานก็ส่งไปแล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรแล้วก็ไปเที่ยววันหนึ่งก็จำได้เลยว่าไปกับลูกชายไปเที่ยวงานสัปดาห์หนังสือที่กรุงเทพระหว่างที่เดินอยู่เนี่ยก็มีโทรศัพท์เข้ามาเลยว่าวันนี้จะมีของมาส่งให้ที่ทำงานเราก็บอกอ้าวไม่เป็นไรที่ทำงานฉันมีมีเพื่อนฉันอยู่เดี๋ยวฉันโทรไปหาเพื่อนฉันให้เพื่อนฉันรับของให้เขาก็บอกไม่ได้หรอกเธอต้องไปรับเองเราบอกอ้าวทำไมอ่ะก็มีคนเซ็นรับได้นี่เขาบอกว่าเธอต้องไปรับเองเราบอกอุ๊ยฉันอยู่กรุงเทพตอนนี้ฉันกำลังแบบเดินช้อปปิ้งเดินดูหนังสืออะไรอยู่เราก็บอกเออเดี๋ยวคุยกันทีหลังก็วางหูไปสักพักโทรมาอีกบอกว่าเธอจะต้องกลับไปที่ทำงานเธอนะเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ของจะไปส่ง พูดไปพูดมาบอกว่าเราจะต้องเสียภาษี เราก็ฮึต้องเสียค่าส่งด้วยเหรอ ก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ เออ ครั้งหนึ่งเนี่ยน้องสาวเคยส่งของมาให้จากต่างประเทศ น้องสาวเขาบอกว่าถ้าน้องสาวเขาไม่เสียเงินเนี่ยเราอาจจะต้องมาเสียเงินปลายทาง เออ หรือเราจะต้องเสียเงินก็คิดในใจ ปกติเราก็เลยถามเขาว่า เออ เท่าไหร่ล่ะ เขาก็บอกว่าฉันไม่รู้หรอก เดี๋ยวเธอโทรไปที่เบอร์นี้นะ เขาก็ให้เบอร์หนึ่งมา เขาบอกเป็นเจ้าหน้าที่ เธอโทรไปถามเขาสิ เราโทรไป เราก็บอกโอเคอ่ะเดี๋ยวฉันจะโทรไป เราก็โทรไปถาม เจ้าหน้าที่ที่รับก็เป็นคนไทย เป็นผู้หญิง เราก็คิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่เราก็คุยกับเขาว่าเนี่ย เออ มีเพื่อนฉันส่งของมาให้เนี่ย ฉันจะต้องไปรับเนี่ยของเนี่ยต้องเสียภาษีด้วยเหรอ เขาบอกอ๋อต้องเสียภาษี เพราะว่าจะต้องอ่าเอาของเนี่ยมาจากสนามบินแล้วมาเข้าที่เอ่อ อะไรนะประมาณว่าเอ่อศูนย์ของเขาอ่ะศูนย์ที่ที่รับสินค้าของเขา แล้วเขาได้ทำการเอ็กซเรย์สินค้าดูแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเอ่อสินค้าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่มีมูลค่ามาก มันมีเงินนะ มันมีเอ่อของมีมูลค่าเป็นพวกของผู้หญิงอ่ะเป็นของที่เป็นของขวัญของผู้หญิงแต่มันมีมูลค่าสูงแล้วมีพวก iPad มีอะไรเนี่ยมากมายเขาก็ว่างี้เพราะนั้นมันต้องเสียภาษี เราก็บอกหุ้ยแล้วเสียภาษีเท่าไหร่เขาก็บอกว่ามาสามหมื่นกว่าบาทเราก็เฮ้ยทำไมมันแพงขนาดนี้ ลูกชายก็ได้ยินเสียงแล้วคุยลูกชายก็ถามว่าแม่ อะไรล่ะแม่ก็เลยบอกเออเพื่อนแม่ส่งของมาให้แล้วต้องเสียภาษีเท่านี้เท่านี้ลูกชายบอกอุ้ยแม่ระวังนะ มันมีหลอกกันเยอะนะแม่แม่อย่าไปเชื่อมันนะ เราก็บอกเหรอเออแมวก็ยังไม่คิดนะยังไม่คิดว่าจะโดนหลอก ก็นิ่งไปก็ยังไม่พูดอะไรก็บอกกับลูกว่าเออเดี๋ยวเรากลับไปกลับไปถึงที่ที่ทำงาน นะแล้วระหว่างทางแล้วก็ก็มีโทรศัพท์มาตลอดเลยว่าเร่งว่าเธอถึงหรือยังเนี่ยของเธอจะมาถึงแล้วนะเธอรีบไปเลยนะนู่นนี่นั่น เราก็อืมทำไมมันเร่งเราจังเลยแล้วก็อ่ะตอนนั้นยังไม่คิดไปถึงแต่เราก็บอกกับเขานะว่า ฉันว่าไปถึงแล้วฉันก็อาจจะรับไม่ได้นะเพราะว่าฉันไม่มีเงินตั้งสามหมื่นกว่าบาทฉันไม่มีเงินหรอกเขาก็บอกว่าถ้าเธอไม่มีเงินนะเธอก็ไปยืมเพื่อนเธอก่อนได้ไหมเธอยืมเพื่อนได้ไหมยืมน้องได้ไหมก็คือเขาพยายามหว่านล้อมเราให้เราไปเที่ยวขอยืมเงินคนอื่นเนี่ยเพื่อที่จะรับสินค้าจากเขาให้ได้เพื่อจะรับของขวัญให้เขาให้ได้ เราก็นั่งฟังแล้วก็นึกเอ๊ะทำไมมันเร่งจังลูกชายก็บอกแม่ระวังนะเออมันมีหลอกกันเยอะนะนู่นนี่เราก็ยังบอกแต่กับเพื่อนแม่คงไม่หลอกมั้งแต่ตัวเองอะตอนนั้นก็ไม่มีสตังค์ไม่มีเงินนะแต่ในตัวเองก็ไม่มีเงินหรอกก็นึกในใจโอ้ถ้าเป็นพันสองพันแล้วก็จะไปรับเนาะแต่ถ้าเป็นหมื่นเราก็ไม่รับแล้วก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่ที่เราคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่แหละเราก็บอกน้องเอ๊ะทำไมข้าวของมันแพงมากมันมีอะไรเหรอนู่นนี่นั่นแล้วเราก็คิดไปคิดมาเฮ้ย มันมียาบ้างหรือเปล่าเนี่ยกลัวเรื่องยาเสพติดเฮ้ยมันมีของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าน้องเนี่ยทำไมมันมีมูลค่ามากเลยอะไรเงี้ยมันก็บอกอ๋อไม่มีของผิดกฎหมายแล้วค่ะพี่มันก็มีแต่เป็นของขวัญของผู้หญิงอะค่ะแต่ว่ามันก็มีมูลค่าเนาะมันต้องเป็นของที่เสียภาษีของแพงอะไรอย่างเงี้ย เราก็บอกเหรอเราบอกเออเนี่ยพี่ไม่มีเงินหรอกนะบอกแล้วถ้าเกิดสมมุติพี่ไม่ไปรับอ่ะจะทำยังไงกับของอันนี้เราก็ถามอย่างนี้ เอเจ้าหน้าที่เขาก็พูดบอกว่าอ๋อถ้าพี่ไม่มารับเหรอคะของอันนี้ก็จะเก็บถูกเก็บไว้ที่นี่ละค่ะแล้วก็รอให้เจ้าของเนี่ยเขามาเรียกคืนซึ่งเจ้าของนะเขาต้องดำเนินการเรียกคืนเอาเองเราบอกอ๋อเหรอเออเขาเรียกคืนได้ใช่ไหมบอกเรียกคืนได้เราก็นิ่งก็นั่งคิดไปว่าเอ๊ะเราก็ใจหนึ่งก็อยากได้ของเนาะใจหนึ่งก็โหมันต้องเยอะเนี่ยมันจะเอาเงินที่ไหนไปเอาเราก็เริ่มกลัวและใจหนึ่งอ่ะก็คิดถึงแต่เรื่องยาเสพติดใจของเรื่องนะคะคือคิดว่ามันจะมีของผิดกฎหมายหรือเปล่าที่จะเดือดร้อนถึงเราอะไรประมาณนี้ ก็ยังไม่ได้คิดนะว่าจะถูกหลอก นั่งคิดไปเสร็จแล้วก็โทรศัพท์ก็เข้ามาเร่งรัดเราตลอดเวลานะคะเราก็พูดว่าเราไม่มีเงินเราไม่มีเงินเขาก็พูดว่าให้เราไปเที่ยวยืมเงินตลอดยืมอย่างนี้ตลอด นะจนกระทั่งเราบอกว่าเออฉันตัดสินใจแล้วแหละว่าฉันน่ะจะไม่ไปเอานะเดี๋ยวเธอเอาของเธอคืนไปเถอะเพราะว่าฉันก็ไม่มีเงินเราก็ว่าอย่างเงี้ยบอก เขาก็บอกว่าไม่ได้หรอกเธอเธอรู้ไหมว่าฉันใส่อะไรไปบ้างนะมันมีทองคำนะมันมีอะไรต่ออะไรนะแล้วเขาก็ถ่ายรูปนะเป็นพวกเป็นทองอะที่อยู่ในหอเป็นเป็นตุ๊กตายัดเป็นตุ๊กตาแล้วก็เป็นพวกเงินน่ะกองไว้เป็นพวกเครื่องประดับสร้อยแหวนเงินทองอะถ่ายมาให้ดูเนี่ยของอันเนี้ย อยู่ในกล่องใบนี้แล้วฉันส่งมาให้เธอแล้วก็ถ่ายรูปกล่องมาให้ดูว่าเนี่ยกล่องมันจะมีหน้าตาแบบนี้นะเป็นของที่มีมูลค่ามากเลยนะเธอตอนนี้ฉันน่ะส่งไปให้เธอเนี่ยฉันหมดเนื้อหมดตัวเลยนะเพราะฉันน่ะตั้งใจจะเดินทางไปประเทศไทยฉันจะไปอยู่กับเธอเนี่ยเดี๋ยวเสร็จงานตรงนี้แล้วเนี่ยฉันจะกลับประเทศไทยทันทีแล้วแล้วฉันจะไม่กลับประเทศฉันแล้วเพราะนั้นฉันก็เหมือนกับฉันหมดตัวเลยนะฉันส่งไปให้เธอเนี่ยฉันก็หวังว่าเธอจะไปเอาให้ฉันแล้วเดี๋ยวเขาฉันไปเนี่ยเราจะได้ไปเอาของด้วยกันแล้วเราจะได้แบบว่าอยู่ด้วยกัน เราก็นึกในใจเฮ้ยมึงจะหนีประเทศมึงมาอยู่กับเราเนี่ยมึงทำอะไรผิดกฎหมายหรือเปล่าแล้วก็คิดไปถึงเรื่องของผิดการผิดกฎหมายก็กลัวกลัวเรื่องเรื่องการผิดกฎหมายไม่ได้กลัวว่าเขาจะหลอกตอนนั้นก็คือไม่รู้เรื่องสแกมเมอร์เลย ปรากฏว่า ก็ลังเลลังเลนะคะแล้วจริงด้วยใจจริงอ่ะคือใจหนึ่งอ่ะด้วยความโลภนะก็อยากได้ก็อยากได้ของนะ ถือเงินไปที่ธนาคารไปหยุดอยู่หน้าธนาคาร จะไปโอนสตางค์อยู่แล้วแล้วมานั่งคิด ถ้าสมมุติว่าให้ไปสามหมื่นกว่าบาทแล้วของที่ได้มาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรแล้วที่เป็นห่วงก็คืออย่างที่บอกว่าห่วงเรื่องของผิดกฎหมายห่วงเรื่องยาเสพติดอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่กล้า เป็นทองเป็นอะไรก็แล้วแต่ทองเนี่ยเอามาจากไหนล่ะขโมยเข้ามาหรือเปล่าก็คิดไปสารพัดอุ้ยไม่เอาดีกว่าก็เดินออกมาแล้วก็โทรไปบอกว่าฉันไม่ไปเอาเขาก็บอกว่าอุ้ยเธอดิฉันอยากจะบ้าตายเหลือเกินทำไมผู้หญิงไทยเป็นแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้เขาก็แบบโวยวายใส่เราใหญ่เลยว่าโกรธเราใหญ่เลยตีอกพกลมว่าฉันจะตายแล้วเนี่ยเธอไม่ไปเอาของฉันเราก็บอกว่าเธอก็มาเอาของของเธอไปฉันก็ไม่ไปยุ่งกับของของเธอหรอกแล้วเขาก็เลยแล้วพอพอสุดท้ายพอเราพูดว่าเราไม่ไปเอาเขาทำไงรู้ไหมคะเขาขู่ค่ะเขาขู่เลยเขาบอกว่าเธอรู้ไหมไอ้ที่ฉันส่งไปน่ะมันเป็นของที่มีมูลค่ามากแล้วฉันเนี่ย ส่งไปให้เธอเพราะฉันไว้ใจเธอ และถ้าเธอไม่ไปเอานะ เดี๋ยวตำรวจจะต้องเข้ามาตรวจสอบกล่องใบนี้ แล้วพอตำรวจเข้ามาตรวจสอบกล่องใบนี้มันก็จะเดือดร้อนถึงเธอ เพราะว่าฉันจ่าหน้ากล่องนะถึงเธอ เพราะนั้นตำรวจก็จะเข้ามาสอบสวน รัฐบาลไทยก็ต้องเข้ามาเกี่ยวข้อง เธอรู้ไหมว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่ขนาดไหน แล้วมันก็จะเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานของเธอด้วย เราก็อุ้ย มันทำไมฟังดูแบบใหญ่โตขนาดนี้มันเป็นเรื่องอะไรใหญ่โต กลัวมากเลยตอนนั้นก็กลัวนะคะ กลัวว่าจะมีเรื่องเดือดร้อนมาถึงตัวเอง เราก็เลยพูดบอกว่า โอ๊ยฉันไม่รู้หรอก ฉันไม่สนใจหรอก ใจดีสู้เสือไปก่อนเลยบอกเขาว่า ฉันไม่กลัวหรอก เพราะว่าฉันไม่ได้เป็นคนไปรับของ ฉันปฏิเสธการรับของ ถึงเธอจะส่งมาชื่อฉัน ฉันก็บอกว่าฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้ เธอส่งมาเอง แต่ฉันไม่ไปรับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตำรวจก็ไม่มาเกี่ยวข้องกับฉันหรอก แล้วเธอรู้ไหมว่าฉันก็มีน้องเป็นตำรวจ พอดีมีน้องสาวเป็นตำรวจ ก็เลยขู่ไปเลยว่าฉันก็มีน้องเป็นตำรวจ เพราะฉะนั้นน่ะเดี๋ยวฉันจะไปบอกน้องสาวฉันว่ามีคนส่งของมาให้ฉัน แล้วฉันไม่ไปรับ เพราะฉะนั้นฉันจะไปแจ้งความไว้ก่อนเป็นหลักฐาน เราก็พูดไปแบบนี้ เขาก็บอกว่า เขาแบบก็ทำเป็นวางหูไปเลยแบบว่าทำว่าโกรธเรา สักพักก็มีผู้หญิงโทรมาหาแล้วบอกว่าพี่คะ เออถ้าพี่ไปไปแจ้งความมาเรื่องมันจะวุ่นวายนะ หนูว่าพี่มาเอาของดีกว่าไหม เพราะของพี่มันก็มีมูลค่าเยอะอยู่นะ ถ้าพี่มาเอาของเรื่องมันจะได้จบง่ายๆอะไรประมาณเนี้ย เราก็บอกว่าไม่ไปอะพี่ไม่มีเงิน เสร็จแล้วก็ไอ้เจ้าคนเนี้ย มันก็โทรมาอีก โทรมาขู่เรา มันบอกว่า เธออะฉันรู้นะว่าเธออยู่ที่ไหน ฉันมีที่อยู่ของเธอ เพราะฉะนั้นเนี่ยเธอทำให้ฉันเดือดร้อน เธอทำให้ฉันหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยฉันจะตามล่าตัวเธอ บอกเธออย่าคิดว่าเธอจะหนีฉันพ้นนะ เพราะว่าฉันน่ะเชื่อใจเธอ ฉันก็เลยส่งของมาให้เธอ แต่เธอเนี่ยกลับทำกับฉันแบบนี้ ฉันก็หมดเนื้อหมดตัว แล้วของฉันน่ะก็ไปอยู่ในประเทศไทยแล้ว ฉันก็ไม่สามารถจะไปเอาของฉันได้ และดีไม่ดีตำรวจก็เข้ามาเกี่ยวข้องอีก เพราะฉะนั้นฉันจะต้องตามหาตัวเธอให้เจอ เพราะว่าฉันมีที่อยู่ของเธอ ขู่เรา เราก็กลัว ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็คุยกับน้องสาวว่า เฮ้ยเนี่ย ฉันมีเรื่องแบบนี้ก็เล่าให้น้องสาวฟัง น้องสาวตอนนั้นน้องสาวก็ยังไม่รู้เรื่องสแกมเมอร์เท่าไหร่ น้องสาวก็กลัว ก็ไปปรึกษาเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันว่าเนี่ยมีเคสแบบนี้พี่สาวโดนแบบนี้อย่างนี้อย่างนี้จะทำยังไงดีอะไรเงี้ย ก็กลัวว่าเขาจะมาทำร้าย เรื่องของเรื่องคือกลัวเขามาทำร้าย ตำรวจก็ฟังเพื่อนของน้องสาวฟังก็หัวเราะเลยบอกว่า โอ้ยพี่ พี่ไปกับผมไหม พี่ไปเอาของกับผมไหม ถ้ามันมีของจริงนะ เดี๋ยวเราเอาเงินมาแบ่งกัน เดี๋ยวเรามาแบ่งกัน แต่พี่เชื่อผมไหม มันไม่มีอะไรหรอก มันหลอกพี่ พี่รู้จักพวกไอ้พวกสแกมเมอร์ไหม เราบอกว่าสแกมเมอร์คืออะไรล่ะ เขาก็เล่าให้ฟังสแกมเมอร์ก็คือไอ้พวกหลอกผู้หญิงอย่างงู้นอย่างนี้ไง เนี่ยมีคนหลอกเยอะเนี่ยมีคนมาแจ้งความเยอะเลยนะครับ พี่ผมว่าพี่ต้องโดนสแกมเมอร์แน่เลย พี่ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก มันพูดไปอย่างนั้นเนี่ยมันทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก ก็พูดไป เราก็เลยเริ่มหายกลัวนะคะ เริ่มหายกลัวแต่ตอนแรกเรากลัวมากเลยแล้วเราก็แบบเออมานั่งคิดว่าเออหรือจะจริง ก็เลยไปเปิดครั้งนี้ไปเปิด YouTube ไปเปิดดูข่าว ก็เห็นว่าเออเฮ้ยพฤติกรรมแบบนี้มันคล้ายกับที่เราโดนเลยนะเด็กผู้ชายเข้ามาพูดดีๆด้วยส่งของกำนัลมาให้ จะให้ของกำนัลมีค่านู่นนี่นั่นอะไรกับเรา แล้วก็ให้เราไปเอาเนี่ยแบบดีที่เราฉุกใจคิดแต่ตอนที่เราไปยืนอยู่หน้าธนาคารเนี่ย เราเกิดแบบอารมณ์ขึ้นมันยังไงขึ้นมาก็ไม่รู้เราก็ถอยกลับมา เราก็เลยไม่ต้องไปเสียเงินตรงนั้น แต่มันก็ยังมาข่มขู่เราแบบนี้อีก ก็เลยเนี่ยก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้กับเพื่อนๆทางบ้านฟังนะคะว่าใครที่เจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะ เจอเพื่อนต่างชาติทาง Facebook ทางเว็บเดทและมีพฤติกรรมประมาณนี้ให้ถอยห่างมาเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเป็นพฤติกรรมที่หลอกลวงเรา แล้วว่าพฤติกรรมแบบนี้ที่เคยเจออีกก็คือคุยดีเหมือนกันหมดเลยนะคะ ทุกอย่างคุยดีหมดเลย และวันหนึ่งก็พูดประมาณว่าลำพึงลำพันว่าเนี่ย ลูกก็ป่วย ฉันก็ทำงานอยู่ไกลมากอยู่กลางทะเล ฉันก็ไม่สามารถจะไปส่งเงินลูกได้ได้ไปรักษาลูกได้เลย ฉันน่ะเครียดมากเลย ตอนนี้ฉันก็เลยแบบว่าไม่รู้จะทำยังไงดีปวดหัวมากเนี่ย กินยาทุกวันก็พยายามพูดให้เราฟังว่าให้เราเกิดความสงสาร เราจะได้ถามว่าเธอต้องใช้เงินหรืออะไรหรือประมาณเนี้ย แต่พอพูดมาลักษณะเนี้ย เนื่องจากว่าเราเจอเคสแรกไปแล้ว เราก็เลยรู้ทัน เราก็เลยพูดไปเลยว่า อ๋อลูกเธอไม่สบาย เธอก็เลยจะขอเงินฉันหรือไงกันว่าอย่างเงี้ย บอกเสียใจด้วยนะ โอ้ฉันไม่มีเงินให้เธอหรอก แล้วประเทศเธอออกเจริญขนาดเนี้ย อยู่กลางทะเลไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีอินเทอร์เน็ต เธอโอนเงินทางอินเทอร์เน็ตไม่ได้เหรอ ประเทศฉันน่ะล้าหลังไร้ความเจริญมากกว่าเธออีก ฉันยังโอนเงินทาง เอ่อ ทางเน็ตได้เลย ของเธอออกทันสมัย ทำไมเธอจะโอนเงินทางเน็ตไม่ได้ บอกเธอพูดแค่นี้ฉันก็รู้สรุปแล้วเธอเนี่ยคือสแกมเมอร์ใช่ไหม บอกฉันก็อุตส่าห์คุยกับเธอมาต้องนานสองนานในที่แท้เธอก็เป็นสแกมเมอร์จนได้ ก็คือด่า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 เข้าไปเลยตามแบบว่า คือมีประสบการณ์มาแล้วคนนี้ก็ด่าเลยคนนี้ก็ ด่าไปเลยแล้วก็เลิกคุยก็คือบล็อกไปเลยนะคะ หลังจากนั้นคือคุยคุยไปเนี่ยถ้าเจอลักษณะที่พูดลักษณะแบบนี้ ไม่คุยเลย เลิกคุย แล้วก็บทเป็นบทเรียนให้ตัวเองว่า ถ้าเราจะคุยเนี่ยก่อนอื่นเลย คุยปุ๊บ อ่ะเปิดมาเปิดกล้อง เธอมีกล้องไหมเธอเปิดกล้องมาขอคุยนะคะ แล้วกล้องก็ต้องเคลื่อนไหว ตัวคนก็ต้องเคลื่อนไหวอิริยาบถมันต้องเคลื่อนไหว ไม่ใช่กล้องแบบนิ่งๆ ภาพมัวมัวสลัวสลัว อันนั้นไม่ใช่ อันนั้นก็คือตัวปลอมนะคะ หรือประเภทว่าขอดูตัว ไม่คุยไม่โชว์ตัวแต่ไปโชว์บ้านเดินถ่ายรูปบ้านรอบบ้านให้ดูเลยเนี่ยอุ้ยฉันบ้านฉันเนี่ยใหญ่โตมากมายไอ้นี่ก็สแกมเมอร์เหมือนกันอย่าไปเชื่อนะคะ ไม่มีใครที่จะเอาเงินมาให้เราเอาของมาให้เราตั้งแต่เริ่มรู้จักกันเนี่ยไม่มีทางนะคะ โดยเฉพาะพวก ฝรั่งต่างชาติเนี่ยนะคะ ไม่มีทางเลยที่เขาจะมาให้เงินให้ทองเราง่ายๆ อย่าไปคิดฝันหวานอยากได้ของเขานะคะ แล้วก็อย่าไปหลงคำหวานที่คำเยินยอของเขานะคะ เพราะว่าพวกนี้ก็คือมุ่งหวังที่จะหลอกเราเนี่ยก็คือมาแชร์ประสบการณ์ให้กับเพื่อนๆน้องๆนะคะ หลานๆทางบ้านให้ฟัง เพราะว่า พอฟังข่าวแล้วก็เกิดความไม่สบายใจก็เลยคิดว่าเออเรื่องนี้ถ้าเราไม่คุยให้คนอื่นฟังบ้างมันก็อยู่กับตัวเรานะ คนอื่นก็จะไม่รู้นะคะ เป็นลู่ทางที่เราจะไว้ป้องกันตัวนะคะ แล้วก็จะได้รู้จักว่าเออถ้าเกิดเข้ามาในลักษณะนี้แล้วเนี่ยเราควรจะเชื่อเขาไหมนะคะ ก็อย่าไปหลงงมงายกับคำหวานของเขานะคะ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ออกมาเตือนใจกันเนาะ คลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะคะ ก็มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทางบ้านไม่มากก็น้อยนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย